ก็รู้
ไป เยี่ยมมากกันนะ
แบ็คไซด์ตัวหนึ่งวัน
Ein Gegner übrig.
อุ้ย อะไรวะ
นิดเดียวไม่เป็นไร
เออ
ดีเอสนิดเดียว
คือถ้ามึงได้วินนี้นะไอ้หวาน
แม่งมูเมนต์อ่ะ แม่งบีหอบอ่ะแม่งบีหอบเป็นอ่ะ
เดี๋ยว คนเราเนี่ย
ร้อนแล้วกูร้อนแล้ว ตัวกูสั่นแล้ว
ตัวสั่นเลย
องกูลง
มันสั่นไง
องกูลง
มึงลองมึงมารัดเอกูดิมึงมารัดเอรัดเอรัดเอ
รัดเหรอ
Findet ihren Schwachpunkt und nutzt ihn.
เดี๋ยวกูบอดกูเจอปุ๊บกูโดดใส่แม่งเลย
นานนาน
เฮ้ยมันเอาออกมาสองตัวยิงดิ
ไม่ได้เรียกลงช้อนช้อนกูด้วยช้อน
ปัดไม่มีเลย
คิวมีเปล่า
แปดสิบ
Spike in A.
บอกว่ารัดเหมือนมีคนไม่รู้เรื่องคนหนึ่ง
Falco,
Ich hab den Spike.
ระวังมีเข้าช็อต นีออนช็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Falco, flieg.
เมื่อกี้ตัวหนึ่งสกายซีตะกี้ โอ้โหเชี่ยทามมิ่ง
กระดาษมีกระดาษมีกระดาษตัวขวา
ไอบีก็มี
สกายกระลาด
ไม่คิดว่ามึงอยู่ในกาลาดเหรอกัน
Fertig.
จะถามทำไม
ซ้ายกระดาษกลางไอ้ช้อนระวัง
เฮ้ยโอ้โห
เจน
ยิงเร็วมากเลยเว้ย
ตั้งนาน
เฮ้ยเอว่าง
รู้ไหมว่าอันนี้เขาให้มาตั้งนาน
ไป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 เลยเมื่อกี้สกายซี
นะ รู้ไหมว่า
อีฐานจอตี้อยู่ได้ไงวะ
เมื่อไหร่ เขาให้มาตั้งแต่มึง
Noch dreißig Sekunden. Letzter lebender Verbündeter.
น่าจะน่าจะเพิ่งขึ้นม
Ich bin euch auf der Spur.
Spike platziert.
มสามแล้วเพิ่งจะมาอยากดู เดี๋ยวเถอะนะมึง แล้วไม่รู้จักดูตั้งแต่เขาส่งมาให้นะ เขาส่งมาให้ทางอีเมลทั้งนั้นเลย
อะไรวะร้อยห้าสองตัว
ไม่เป็นไรวานโฟกัสมีสมาธิเว้ย
ไม่ได้ยินเสียงอะไร
ช่วยเหรอ
เลขอะไรอะวัน
มึงเนี่ยนะ มึงนี่มันกวนตีนได้ใจนะ
ชินะเชิญรีบมาดิชินะ เชิญรีบมาดิ เชิญรีบมาดิเชิญรีบเชิญรีบ
โอเคอ๋ออ๋อ ไม่แค่ถามว่าเสียงอะไรแค่นั้น
ชีวิตมึงให้รอดก่อนตอนเนี้ย
Kleiner Knallkopf. Lade nach.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงให้รอดก่อนไอ้ควายแต่นั้นมันอยู่ไหนดีมากเลย
มีปืนปะ
มีตัวร้อยสี่สิบ
ฮิวมี please bro
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
เฮ้ยขวาขวาขวา
ไปเลย
เนี่ย
Je mehr
ร้อยสี่สิบ
เฮ้ยวานวานวานอ่ะพี่กูอยู่
ยิงไม่โดนสองตัวสองตัว ตัวท้ายสองตัวอยู่ตรงนั้นเลย
เข้าสี่
เข้าไปดิเข้า site ไปดิ
ฮิวบอดฮิวบอด
เข้าไปดิเข้าไปเลย
ร้อยสี่สิบเว้ย
Ladung raus.
เฮ้ยอย่าเด้งกู
Ein Gegner übrig.
หลังเจ๊อยู่หลัง
เจนโล
โลมากเจ็ด
ระวังมันดันกระลาดมานะ
หลังเหี้ยอะไรวะ
ก็ตอนแรกกูอยู่หลังอ่ะ
Falco fliegt.
เยอะตรงไหนวะเนี่ยไอ้นี่มันก็เก็บไม่ได้กูกินไม่หมด
ไอ้ชนะตายก่อนเมื่อกี้
Letzter lebender Verbündeter.
กระลา
กระหลาดไงวะไอ้ควาย
โอ้ยนะ
พาวเวอร์
เขาแหลก
มึงมาจริงจังตอนมสามเนี่ยมึงดูอะไรบ้างไหม
เขาแหลกอะชอน
Kriege ich ein bisschen Beute?
ชินะซื้อมาชินะมึงซื้อดิ
ซื้ออะไร
ปืนนี่กูนะกูกดคออยู่เนี่ย
ขอโทษด้วยเวลาเราไม่เห็นเราไม่ทันเราผิดแล้วเราขอโทษ
เสียงอะไรชินะตกลงอะ
เสียงแมว
Aus dem Weg!
เลี้ยงแมวที่บ้านแมวมันร้อง
เนียนดันมิดมาปะ
Den Spike. Spike platziert.
การหลับมาไวมากเลย
เอาแล้วแฟงสอง
เออ
Letzter lebender Verbündeter.
ดรอปกับแบงค์นี่นะดรอปกับแบงค์ดรอปกับแบงค์
เชียแฟดสูตร
แบงค์กระดรอป
เคียเยดโดไอ้เฮียแฟดสูตรว่ะ
ตัวตึงเลย
ไม่ตายวะร้อยสิบห้าเศษที่อะไรคิวก่อวะ
ดูดิมันดูชลิปใหญ่เลย
ซื้อก่อนมันมีแต่มึงอะชอบห่วงตังค์ทีนะ
Letzter lebender Verbündeter.
คมจังอ่ะ
โอ้ย
Ein Gegner übrig.
เอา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 
เป็นเฮียเลยวะ
อะไรนี่นะมันโชคดีจังวะเออสูตรเออ
Runter. Blockiere die Sicht.
เฮ้ยยิง